ยัง
อืม
หมูกระทะพม่านะ
ไปดิ
เขามีอย่างอื่นอีกบ้างนอกจากหมูกระทะ อย่างเดียวบ้างเลย
ใช่เป็นร้านหมูกระทะ work มาก โยตี้
แต่กูว่าน้ำมันไม่สุกสักทีวะ หรือต้องนานขนาดไหน เอาไข่มาสองใบอะผมว่ามันทำให้หอมดีนะ
ใช่พี่
เออ ไข่ไข่ อืมเอาไข่มาสองใบ อืมสองอัน อ่าอ่าขับใจขับใจ ไข่ไก่ครับ ไข่ไก่ก็ใช้ไข่ไก่เลย เพราะว่าเขาคุยภาษาเดียวกัน อ่ะไปไหนกัน อ๋อ ไม่ไม่ต้องกินกิน ไม่เอาไม่เอา วิดีโอ Thank you ขอบคุณครับขอบคุณครับ เขาอยากให้เอาเราแบบ happy นะ
สบายสบาย
อืมฟังเพลงอะไรเงี้ย กินอย่างเงี้ยถือว่าอุดหนุน ถึงท้องถิ่นนะไม่ได้ร้านนักท่องเที่ยวนะเนี่ย ใครจะมาเดินอย่างงี้เนาะ ถือว่า สนับสนุนเต็มที่เลยล่ะ โอ้มันสุกไม่ทันผมเลยครับ ผมต้องเปลี่ยนแผนไป ต้มแล้วมั้งสุกยังเนี่ย
ถูกแล้วไปกินเลยพวกนั้นไก่
แหมคุณนี่เชียร์ใช่ ไม่สุกเลย อืม คือถ้าเกิดมีแขกโต๊ะอื่นด้วยเนี่ย เขาก็จะเปิดเพลงเนี่ยผมก็ผมก็ปิดกล้อง แล้วก็โอเคนะแต่นี่ไม่มีใครครับเดี๋ยวท่านจะมาด่าผมเก้อ <laughs> เราทำอะไรเนี่ย ก็เป็นห่วงความรู้สึกทุกท่านนะ
สบายใจจริงว่ะพี่
คือคือแค่มี โต๊ะอื่นแค่โต๊ะเดียวนะ ผมก็ไม่บอกเขาปิดเพลงละ แต่นี่เรามีโต๊ะเดียวเขาดูแลเราเราอยู่คนเดียว มันเป็นอย่างนั้นครับ สรุปว่าแพะมันเหนียวไปหน่อยครับชอบไก่มากกว่า แพะมันเหนียว เหนียวนะเขาใส่ไข่ไปโอเคเลย
ဝတ်ဒူကောလောက်ပြီးလာနင်ရရရအရင်ကြည့်ပါ
ต้มดีกว่านะนี่ไง แล้วแต่
จะไม่ไม่ชุดหนึ่งยังนี่พี่
ยัง คุณเข้าไปสองชุดเถอะค่าร้อยร้อยห้าสิบเอง เอามาอีกชุดหนึ่ง อ่านี่ชุดหนึ่ง
เนื้อ สัง
one more one more
เนื้อสัง
อืม
เออ
เนื้อเนื้อสัง
เนี่ยเนี่ย อืม
เนื้อเปีย
อืมไม่นั่นเนื้อทุกอย่างเลยไก่แพะหมูกุ้งบันหนึ่งเซตหนึ่งเซต
หนึ่งหนึ่งปล่อยก็ย
เออห้าสิบห้าสิบอ่ะ
ห้าสิบ
เออทั้งหมดเลย
ห้าห้านิ้ว
อืมถูกต้องอ่าห้าสิบ
ห้าสิบ ไก่หมู
ทุก
เออ
ไก่
หมูเปีย
ไก่หมูแบ้กุ้ง
แพะ เออ
อืม
หนึ่งนิ้วหนึ่งอัน
อืม
เออ
ได้บัวเลี้ยงกูเลย
นะสุดยอดไหม เราอยู่เมืองไทย
อาจารย์ไหนนี่
ใครจะคิดว่าอยู่พม่าครับไม่มีหรอกครับ
อร่อย
แคบหมูก็อร่อยนะกรอบดี
ยี่ ยี่ ยี่
น้ำน้ำ
water ยี่
อ๋อ
เขาไม่รู้คุณพูดภาษาอะไร
เออเออ
ไทยหรืออังกฤษหรือพม่า
အာရေးနေ
บอกน้ำเขาเข้าใจ
ရရရနဘူးမလားအခု
อันนี้ไม่เอานะ
အခု နဘူးလား
แดงๆไง
ไม่เอา
အေးအခု ဘယ်နှဘူးတော့
บอกเขาไม่เอา
ไอ้นี่ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
ရေတက်သုံးဘူးပေါ်ရေတော့ရေတက်တော့မလဲအောင်
โอ้พี่เราเจอร้านเด็ดเลยอะเนี่ย
อืม แต่ จริงย่างอร่อยกว่าต้มนะ กินกินผักได้เหรอสุกก็เหรอ
แล้ว
ยังมั้งหน่อยนึง เดี๋ยวผมกินผักแล้วยังไม่เริ่ม
အားလုံးမှာတန်ရက်နေတယ်မပြောတဲ့တယ်ဒါနဲ့တကယ်တန်ရက်နေတန်ကနေတော့
จริงๆก็เดินไม่ไกลจากโรงแรม
တော့တာ မင်းတလာ
มิสเตอร์ชานที่เราพักนะ
ကိုကြောငါတကပြန်ဖြစ်နေဒီကဟိုထိုင်းရစကားနည်းနည်းတော့ ထိုင်း မှာအေးဆိုရောက်လာတာပြောတော့ပြောပါလေသိတော့မကွာဘူးပြောမလို့ငါနားမလဲမင်းတော့နည်းနည်းနားလေ
ไกลหรือเปล่าไม่รู้ หน่อยหน่อยแอบแบม
โอ้ยไม่
ဟာတစ်ဟာတစ်ပြောဆိုတော့ဟာတစ်ဆိုငါတော့မပြောတယ်ဟုတ်လား
อร่อยว่ะมันมาอร่อยนะ
โคตร work เลย
อันนี้แพะอันไหนแพะแพะ หมู
เฮ้ยหมู โอเค
ไก่ แพะก่อนเลยครับ กินโผดไหมครับ ใส่กันอย่างนี้เลยครับแผะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตักออกมากินละ
မဲရတယ် ဘုံစား
รอผักสุกก่อน
လေးရသူကခုချက်ချင်း
เพิ่งใส่น้ำเดี๋ยวมัน
စား ရေးတောက် ရေးနဲ့ စကားပြောတာဟာသူ့အိမ်
ไม่สุก สุกยังคุณว่าผัก
ဘယ်ရောက်နေလဲ ပါနေလဲ
คุณแล้วพี่
สุกแล้วตักมา
ဟိုဘက်ကကင်မရာတို့ဒီဘက်တော့ကင်မရာတို့ဒီ
ใส่ถ้วยเลย ได้
อร่อยนะ รสชาติดี อร่อย อร่อย โซเดะ
โชดี อร่อย good
ลำ ลำ
Good, good.
good
good ลำ
Very good.
very good ภาษาอังกฤษว่า
really good
ลำ เอ่อ
delicious
ภาษาไทยว่าไงนะ ลำเหรอ ลำ อร่อย อร่อย
One, one.
ลำ อ่า ภาษาไทย ภาษาไทย อร่อย อร่อย เออ อร่อย อร่อย ลำหลายๆ <laughs> เฮ้ย ภาษาเหนือวะ คำว่าอร่อยคืออะไร
ลำ
ลำ
ลำแต่
ลำแต๊ะแต๊ะ ลำ
What love?
อืม ลำ
What?
อร่อย กูด
Good.
เอ่อ ภาษาไทย อินไทย ไทย อร่อย
อร่อยอ๋ออร่อยอร่อยบอกความไทยอร่อย
อืม อร่อย
อร่อย
เออบอกว่าความ good.
good
อืม
อ๋อ yes yes yes.
แล้วคำไทย อร่อย
อร่อยอ๋อကောင်းတယ်တဲ့ထိုင်းစကားပြောอร่อยတဲ့
อ่ะแล้วแล้วของไทยของไทยใหญ่ว่าอะไร
เอ๊ะ ထိုင်းစကားပြောอร่อย
เออ
เออအင်္ဂလိပ်စကားပြော good.
เออแล้วแล้วของของนี่อ่ะของไทยอ่ะของไทยนี่
เออบอกว่าละความใจเนี่ยကောင်းတယ်
กล้องแหละ
ว่าว่าว่าความใจไหน
อร่อย
หวานหวานหวานจ้ะ
หวานเจี๊ยะอ๋อ
หวานเจี๊ยะ
อ่าหวานจ้ะ
หวานเจี๊ยะ
เออหวานจ้ะ
เออหวานเจี๊ยะ
หวานเจี๊ยะ
หวานจ้ะ
หวานเจี๊ยะโอ้เขาจะ
บอกความใจเนี่ยอร่อย
อร่อยใช่
เออบอกความอังกฤษเนี่ย good.
อืม ก็หวานเจี๊ยะครับ
บอกความความเฉยเนี่ยเฮาเนี่ยเฮาเนี่ย
เข้าแน่
เออ เฮาเนี่ย
ชุ ภาษาพม่าพพม่าเมียนมาโชโชเดะ
ไม่มาโชดีโชดี
โชเดะ
โชดี โชดี
ချိုးတယ်ချိုး တယ်
โชดี
อืม
ချိုးတယ်
โชด
โชแดีโชแด
ประมาณချိုးတယ်
โชแด
โชดี
อืม
หวานเจี๊ยะ
หวานจ้าเอ
หวานเจี๊ยะ
ความใจหวานจ้า
เออโชดี
หวานเจี๊ยะหวานเจี๊ยะ
ว่าความไทยเนี่ยอร่อย
อืม
อร่อย
อร่อย
อร่อยบอกความอังกฤษ good.
ปุ๊บ
โอ้อืม
อืม บอกความ
เออ
บอกความเฉยเนี่ยเฮาเนี่ย
อ่า
เฮาเนี่ย
เอาเนี่ย
คำ
Chinese Chinese
คำจีนน่ะ
เฮาเนี่ย
เข้ามา
เฮาเนี่ยเออ
อืม
เออโชด
พูดจีนด้วยเหรอ
ี
เอ้ย บอกว่าบอกว่าความใจเนี่ยหวานจ้า
หวานเจี๊ยะ อืมรู้แล้วหวานเจี๊ยะ อืมอันนี้มันหวานเจี๊ยะดีนะหวานเจี๊ยะนี่เอง
เออโชดีอ่ะ
ချိုးတယ်ချိုးတယ်
อร่อยครับ
ไฟมันดับครับ
อ๋อตั้งแต่คือถ่ายรูปเหรอ
ใช่พี่
นี่คือไม่ได้ถ่ายรูป
อันนี้มันจะเสียบชาร์จมันจะหาย
อ๋อก็ดีดิแต่แอปบันทึกอยู่ใช่ไหม
เสียบชาร์จมันจะวูบไป
หมูกระทะนี่ภาษาอังกฤษว่าไง
หมูกระทะ
ผมว่าน้ำจิ้มเขาอ่อนหวานนะถ้าเกิดหวานยิ่งจะโอเคเลย
ภาษาลาวมันจิ้นดาด ภาษาอังกฤษมัน
อังกฤษเหรอ
เอ่อ BBQ พี่เชื่อผม
Local barbecue
ใช่ BBQ
กุ้งมากินเยอะไปกลับไปเลยกุ้งอร่อยนะกุ้งแม่น้ำที่นี่นะ ดาราวินนะ
ผมไม่กินผมไม่กินกุ้ง
เฮ้ยเหรอ
จริง
เสร็จผมนะครับอูไม่กินขอโทษที เสร็จมิสเตอร์ฮอตเซีย เสียสละกินก็ได้ เขาจะได้ถือว่าเราให้เกียรติเขานะกินกุ้งจนหมด เออว่ะ ลืม
ยอดอะ
เอ้ย สั่งผักเข้ามา
จัดมา
ผักชีอะไรวะ ชีอะไรวะลืม ชีใหญ่อะที่
ชุเล
ผักชีอะไรไม่รู้ลืมแล้ว น้ำหมดยังน้ำไป
โอเคพี่
พอละมันลาไม่เปื้อน พอพอพอเทฝั่งนี้ดิเทฝั่งนี้
อยู่เชียงของก็น่าจะมีนะพี่
เว้ยหมูกระทะมีสองสามร้านแต่ว่าร้านที่แบบ
มี ดีๆอะ
เป็นแบบกินแล้วได้คุยกับ local เนี่ยคือเราอร่อยเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากการที่เราได้คุยกับเขานะ
ถูก
คือถ้าเกิดว่ากินอย่างเงี้ยแล้วไม่มีใครคุยกับเราเลยเนี่ยมันก็อีกแบบนึง
ဒီဒီကိုခဏနည်းနည်း ပြန်ထားပြီးတော့
กุ้งอร่อย
พุ่งกว่าพี่กินเยอะ
หึ มาเตะไม่มีอ่ะ มาเตะ
มา มาพริก
မဖြစ်ကမ်
อ๋อมาเพชรมาเพชร คือเขาก็ดีใจครับมีคนมากินแล้วก็คุยกันรู้เรื่อง เมื่อเวลามากินอย่างเงี้ยผมไม่มีเอาเปรียบใครนะ เต็มที่ แบบว่า คือเขาจ่ายไปตามนั้นแล้วก็ทิปให้พิเศษค่าเหนื่อยค่าอะไรทุกอย่างครับ ไม่คือบอกไปก่อนเดี๋ยวก็โอ้ยเขาบริการขนาดนี้อะไรเงี้ย
ဟိုသူတို့က လေး
ผมไม่คิดเออ
ကတဲ့နေတဲ့ပြီး
คนเราตายเมื่อไหร่ไม่รู้คิดเลยมาก
အေးမကြည့် တော့ကြည့်
eat ก่อนนะแต่ไม่รู้ eat first
อืม เป็นโต๊ะแรกของวันนี้เลยเพราะว่าอะไร
မီးကြည့်ပေးလိုက်မင်းကမီးမီး
ဒီရရှိရသူကအများကြီးပဲထည့်ထားတယ်
ခမမောထည့်ပြီလားလူချက်
บัว อืมขอบใจ
หมดอ่ะ น้ำ
หมด
น้ำผักน้ำผัก
น้ำปู
ผมว่าวัฒนธรรมการกินเนี่ยมันก็
คล้ายกันนะ
ข้ามแดนมา น่าจะเขาอาจจะนำมาจากไหนสักที่หนึ่งอะไรเงี้ย คนไทยอาจจะนำจากไหนสักที่หนึ่ง
စောစောစော
เออ
อ่า
เออเออ
นี่ไงได้แล้วนี่ซอสนี่ไง
นี่นี่
ไม่เออ
อ๋อ
เต้าหู้
แม่กะพี่
เออเออ
แม่กะพี่จะไว้เลยผมแม่
ဆက်လို့ရငါပြီးတယ်
อืม
Good good
ก็โชเลย
ဝမ်းကြဝမ်းကြ
มันเจี๊ยะ โคตรแซ่บเลย
စားကောင်းတယ်
ใช่โชเลย
စားစားကောင်း
ซอสอืม
เออใช่โชเลย
อืมอร่อย
โคตรแซ่บเลย
จะชู่กับท่านจะชู่
พี่ท่านพี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
เอ้ย น้อย
อืม
ไหวอะไร
สุดยอด ไข่หน่อยไหม
ไอ้ไม่
ผมว่าไข่อร่อยเนี่ย สองใบกำลังดี ไข่
ไข่
ไข่สองอัน
ไข่สองหวย
สองหน่วย
สองหวย
สองเวย
สองหวย
เวยก็คืออันฮะ ภาษาลาวใช้คำว่าหน่วยฮะ ของไทยใช้ว่าฟอง แต่ของไทยใหญ่ใช้คำว่าเวย
สองสองหวยก็ลัดสองลูกก็ลัด
สองกล้องสองกล้อง
เออ
สองสองลูก
สองลูกอืม
อืมสองหวย
สองเฮย
เอ
อืม ครับ โอ้ เยี่ยมจริงเลย เอาไปไหนแล้ววะ
แล้วเอาบาวัด
โอ้ ขอบใจ
สำบายดี
แหม ผมนี่หนุกหนานเหลือเกินครับ มาอย่างนี้ชอบครับ กินไปแล้วครับ เต็มที่ เพราะว่าเราถือว่าสนับสนุนเขา ผมไม่ ไม่มีอะไรมาก ให้เขาคิดมาทั้งหมด หกร้อย ก็โอเค ไม่ถึง จริงๆแล้วห้าสิบสองอันสามร้อย บวกนู่นบวกนี่ เต็มที่ไม่เกิน ห้าร้อยหรอก แต่ว่าเราได้กระจายรายได้สู่ท้องถิ่นนะครับ
ชุมชน
แล้วก็เพื่อนๆก็ได้รู้ว่า วิถีชีวิตของคนที่นี่เป็นยังไง ประเด็นอยู่แค่ตรงนั้นเอง โอ้ กลับไม่ไหวแล้วขี้เกียจกลับ ว่าไก่อร่อยนะ
ရပြီလားနဲ့မေမင်းပဲငပိသူ့ပေးလိုက်လား
คุยภาษา
ပဲငပိဒီ တောင်းခံအေးထည့်ပေးလိုက်ပကံသူကခါလိုက်ရင်ပြောပြစ်တယ်ပေါ့
ได้แล้วเวลามาที่ เวลาที่ผมท่องเที่ยวใช้ชีวิตบ่อยๆนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาบางครั้งผมไม่ได้ถ่ายทอดอะไรเยอะ บางครั้งก็เออ ถึงนู้นอย่างนี้นะ ก็ครั้งนี้ก็ถ่ายให้ดูเต็มๆหน่อย จริงๆแล้วผมใช้ชีวิตก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรซับซ้อน เสร็จแล้วกลับไปนอน
ကောင်းကောင်း တုတ်တာပဲဒီကောင်တကယ်အစားရှိ
สบายๆครับ ชีวิตก็อย่าไปคิดอะไรมากครับ
ဒီတုတ်လေ
การมาเที่ยวอย่างเงี้ยผมว่าคือการกระจายรายได้ท้องถิ่นอย่างดีนี่เองนะ ร้านนักท่องเที่ยวเนี่ยผมเองเนี่ยเห็นเนี่ยผม
โอเค
บางครั้ง
အသေးတော်ပေါင်းပြီး
หันหลังให้นะ ชอบที่จะเป็นร้านแบบชาวบ้านจริงๆ รายได้สู่ท้องถิ่นจริงๆ อย่างร้านจิ้นดาด อุ้ย หมูกระทะนะครับ ร้านหมูกระทะเนี่ย ของที่พม่าเนี่ยก็น่าจะมีร้านเดียวที่ผมเห็น แล้วก็เขาทำค่อนข้างดี แล้วก็เจ้าของเนี่ย แรกเองคุยกันไม่เข้าใจนะ แต่พอเขาเริ่มคุยภาษาไทย หลังจากคุยไม่รู้เรื่อง เขาเห็นเราใส่หมวกภาษาไทยเสื้อภาษาไทยแล้วเขาคุย ว่าถ้วยเล็ก ถ้วยกลาง ถ้วยใหญ่เท่าไหร่เงี้ย ก็ มันทำให้รู้ว่า อ๋อ เจ้าของเป็นไทยใหญ่ พอเจ้าของเป็นไทยใหญ่ปุ๊บก็จบครับ คุยกันได้ เพราะว่า ภาษาไทยใหญ่กับภาษาไทยใกล้เคียงกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนกันครับ พวกคำโบราณอย่างเช่น ปู่ย่าตายายพ่อแม่ หรือว่าเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่วัวควายห่านเนี่ย มันคุยกันรู้เรื่อง
တွေ့လားဘိုးချုပ်
ชีวิตก็ง่ายขึ้นนะครับ
ဘိုးချုပ်ပြော တဲ့စကား
ก็ <coughs> วันนี้วันที่
สิบหก
สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ကျွန်တော် တို့ဘယ်သူ့ ကိုမှ နိုင်ငံရေးအတိုက်ခံ သမားဆိုပြီး နှိပ်စက်ညှဉ်းပန်းတာ မလုပ်ဘူးတဲ့
ครับ เที่ยวสะใจสำรวจ เอซี
พม่า
သို့တော် လည်းတဲ့ဒီစည်းကမ်းချက် တွေက လွန်လာ ပြီးတော့ ကိုယို ကာယ တိုင်းပြည် ကျိုးမဲ့အောင် လုပ်နေ
นะฮะ ทริปนี้เป็นทริปพม่าผมมากับฮักเซียครับเอช ยูจีเอชไอเอ นะ
ဒါကျွန်တော်ကြည့်မနေနိုင်ဘူးတဲ့ကျွန်တော် ဘက်က တိုက်ခိုက် သမားတွေကို မတရား သဖြင့်
ก็เกือบหมดแล้วครับก็อีกประมาณ อีกประมาณสิบวัน
တရားသဖြင့်လွတ်လပ် စွာပြောဆို ခွင့်ရေးသား ခွင့် ဆူပူခွင့် အဲ့ဒီခွင့်ရေးတွေပေးထားတာကို အသားယူ ပြီး
ก็หมดทริปนะครับพม่าครั้งนี้ก็ถือว่าไปได้เยอะ มี มีทั้งอุปสรรคปัญหามีทั้ง
မတရား လုပ်ရင်တော့
เรียบง่ายครับ
ကျွန်တော်တို့ သေချာ ချမှာ ပဲဆို တာကျွန်တော်ပြောချင်
หลายๆอย่างปนกันนะครับ ชีวิตก็เป็นเช่นนี้ แต่ว่าสิ่งที่ท่านเห็นก็คืออะไรที่มันถ่ายได้ก็ได้นะครับ แต่บางครั้งก็มีปัญหาบ้าง มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ เวลาที่มาจริงๆก็ แต่ที่เห็นก็คืออะไรที่มันง่ายหมดแล้ว
สุดยอด สุดยอดเลยท่านพี่
เอากลับตับไปล่องไป ผมจะใส่กุ้งอีกชุดนึง
เอาเรื่อง
ผักอะ เอาผักนี่ ผักเขียวอะอร่อยดี ผัก ผักหวานเนี่ย
วันผัก
เออนี่นี่นี่ผักชีผักชีวัว
อ๋อ
ผักชีวัวผักกาด
ผักกาดผักกาดผักกาด
ผักกาด ผักกาดผักชีวัวผักกาดอืม
ผักชีผักกาด
ผักชีเขาเรียกว่าผักชีโวนะใส่น้ำไปหน่อยอ่ะหมูใส่น้ำไป แล้วผักกาดก็คือผักกาดนะครับ ผมไปสั่งมาแล้วครับ โอ้สุดยอดครับมีความสุขครับ
โชเล่
อืม ผักชีโว
ผักชีวัวผักกาด
ผักกาด
อ๋อ
เยี่ยม
มาถามนะ
ย่าใส่ผักชีวัวก่อนครับ
น่ากินผักชีวัว
ผักชีวัว
เลยบักชิโบ
မင်းဖေဘောဟုတ်တဲ့တဲ့ဘလို့ရှိ လဲဝဲလာ တော့တော့ခိုင်းရတယ်
ผักชีวัว
ผักชีวัวเห็ดผักกาด
บ้านเราก็เรียกผักชีนะ ผักชีวัว ผักชีใหญ่ อันนี้ผักกาด
မင်းကမီးရှိသေးတယ်သူကမီးပူပူတော့နော်
ยี่และยี่เท่า
อืม อร่อยครับ
จินหวานจินหวาน
กินหวาน
เนี่ย
กินอร่อย
จินหวานจินลอยลอย
เจียนหวาน
จิน